สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มาแนะนำนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Schecter นะครับ เป็น Schecter รุ่น ศูนย์ศูนย์หก Extreme นะครับ เป็น Daimond Series นะครับ อันนี้อาจจะดูว่าเป็นปีเก่านิดนึงนะครับ ผมดูแล้วน่าจะผลิตปี สองพันแปด นะครับ ไล่สเปคกันนะครับ ตัว body นี้เป็น Mahogani นะครับ ด้านหลังเป็น Mahogani นะครับ ตัว body เป็น Mahogani นะครับ แล้วมีปะหน้านะครับ เป็นปะหน้าเป็นเมเปิลนะครับ มันไม่ใช่ frame maple นะ อันนี้มันผมดูในสเปคเขาเขียนว่า figured maple นะครับ มันมันก็จะลายแบบดูเหมือน quince แต่ว่าก็ไม่ใหญ่เท่า quince maple นะครับ ก็จะประมาณเป็นลูกผสมระหว่าง frame กับ quince maple นะครับ ก็จะลายนิดๆนะฮะ สวยดี แล้วก็คอเป็นเมเปิลนะครับ แล้วก็ fingerboard เป็น rosewood ตัวนี้เคลือบเงาทั้งตัวนะครับ ทั้งตัว body หน้าหลัง คอ headstock เงาวับเลยนะครับ ก็กีตาร์ปี สองพันแปด แต่ว่าสภาพผมก็ว่ายังโอเคอยู่นะครับ มีร่องรอยขูดขีดการใช้งานนิดหน่อยๆนะครับ ก็รวมโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับภาคอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มี humbucker สองตัวนะครับ เป็นของ Schecter เองนะครับ bridge เป็น fixed bridge นะครับ ไม่มี Floyd Rose เนาะ ก็เป็นข้อดีนะ ผมว่าถ้ามี Floyd Rose แล้วบางครั้งมันเพี้ยนง่ายนะครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ selector สามทาง แต่พิเศษนะครับ ตัวนี้ตัด single coil ได้ด้วย อ่า ตัด single coil ได้นะครับ ลูกบิดก็เป็นของ Schecter นะครับ เป็น chrome โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ตัว Pickup ตัว bridge ก่อนนะครับอ๋อตัว Pickup ตัว Neck โทษทีครับอ่ะคราวนี้เรามาลองตัดคอยนะครับ ตัว neck ตัดคอยแล้วก็รู้สึกว่ามันบางบางลงนะฮะ คราวนี้ก็เป็นแก๊กผสมนะครับตัดคอยดูนะครับ คราวนี้ตัว bridge นะครับ ตัว bridge ตัว bridge ตัดคอยนะครับ โอเค ก็เสียงคลีนก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เอาตรงๆแล้ว ส่วนใหญ่จะเอาไปเล่นแนวเสียงร็อกกันนะฮะ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงแตกดูนะครับ เริ่มจากตัว เริ่มจากตัวตัว Neck นะครับ โอเค ตอนนี้แก๊กผสมนะครับ อันนี้แก๊กตัวที่เป็นบริดนะครับ อ่ะ ลองมาโซโล่นิดนึงเนาะ โอเคนะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว Schecter ตัวนี้ ผมว่าในราคาประมาณนี้นะครับ มือหนึ่ง ตอนนี้รุ่นนี้เลิกผลิตแล้วเนาะ เลิกผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีทรงนี้นะครับ เป็นของ จี อาร์ เอส ไม่แน่ใจผมจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ที่เป็นแบรนด์ลูกของ Schecter นะครับที่ทำอยู่ บางคนไป search ในเน็ตอาจจะเจอตัวนั้นนะครับ แต่นั้นจะเป็นแบรนด์ลูกเนาะ แต่อันนี้ที่เป็นของ Schecter เองน่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตอนขายผม search ราคาดูก็ แตะแตะสองหมื่นเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมมาขายในราคาที่ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สวยมาก ไว้ดูรอบหนึ่ง โอเคนะครับร่องรอยมีบ้างนะครับร่องรอยมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีรอยแตกไม่มีสีกระเทาะนะครับ ประมาณนี้โอเคครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับตัวนี้ราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับ